คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่ผมอีกเช่นเคยนะล่องโต๊ด CH นะเพื่อนใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กด subscribe ผมหน่อยละกันเพื่อนนะ มาแล้วปรับไฟนิดนึงเมื่อกี้นะ วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time มันอีกเช่นเคยนะเพื่อน bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะและก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยเพื่อนใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนจะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็ยังมีเทคนิคในการเล่นแล้วก็กฎของแต่ละเกมด้วยนะเพื่อน ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์อีกเช่นเคยนะเพื่อน วันนี้ผมก็จะตามกลุ่ม bonus time มาจองหนึ่งเขาแตกกันเยอะแยะมากมายในกลุ่มเลยนะแตกกันเยอะมาก วันนี้ผมก็จะขอลองหน่อยปั้นทุนน้อยๆเลยนะปั้นทุนน้อยๆทุนเท่าไหร่วะ ปั้นทุน20 บาท นะก็มาถึงก็ขอเริ่มที่ bet 2ไปก่อนเลยนะเพื่อนมากดมือเองไปก่อนนะเพื่อนกดมือก่อนเรื่อยๆชิวๆไว้เฮ้ยแล้วดอกนี้ไงเฮ้ยมาถึงก็จะเข้าเลยเหรอ มาถึงก็จะเข้าเลยเหรอฮัลโหลโอ้โห ไม่เข้าอ่ะโอ้โหไม่น่าไปกดไปโดนเลยเพื่อนอ๋อ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์หน่อยละกันกดแชร์กด subscribe ก็หน่อยละกันนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะเพื่อน วันนี้งบ20 บาท แต่ตอนนี้มันเหลือ6 บาท มาต่อ5กลมแล้วดอกนี้สวยงาม8 บาทแล้ววายต่อ5ขีดเลยครับน้อง7 บาทมาแล้วครับพี่น้อง7 บาท ไหลมาลูกไหลมาลูกเข้าฟรีก็ยิ่งดีโอ้โหและดอกนี้60 บาทนะจ๊ะเพื่อน โอ้โห ยอด สุดยอดไปเลย80 บาทดอกนี้ โอ้โห มาหน่อยนะเพื่อน สวยงามแล้วดอกนี้ไง มาอีกแล้วมาอีกแล้วดอกนี้ไงโอ้โห1.60 บาท สตางค์โอ้โหไม่ก็เพื่อนนะ ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูเกมอะไรอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ลองขอเข้ามานะ เดี๋ยวถ้าเกิดมันตรงเวลากับ bonus time นะก็จะเล่นให้นะเพื่อนโอเคนะ โอเค are you ready ก่อนที่ผมแนะนำนะกันเพื่อน ถ้าเกิดเราเข้ากลุ่ม bonus time มาแล้วใช่ไหมถ้าเกิดเราเข้ากลุ่มมาแล้วอ่ะก็ ก็ต้องเข้ามาดูกลุ่มก่อนนะว่าเกมอะไรแตกเพื่อนๆเพื่อนๆแตกเกมอะไรกันบ้างนะ ก็แล้วเราก็ตามเขามาได้เลยวันนี้ผมก็ตามมาเพื่อนตามโบนัสทามาและเพื่อนๆในกลุ่มแม่งแตกกันเต็มเลยนะโอ้โหเขาแคปรูปกันมาแบบว่าแตกกันเป็นหลักพันหลักหมื่นเลยผมก็งงมาก ไอ้เชี่ยแม่งได้ยังไงแต่ผมก็เคยได้นะเพื่อนไม่ใช่ไม่เคยแต่มันก็แบบ วันนี้คือแบบแตกเยอะเป็นพิเศษนะเพื่อน แต่ตอนนี้มันเงียบนะเพื่อน จองหนึ่งนี่มันแตกเยอะแตกดีด้วยนะเพื่อนคือแบบมันเหมือนเป็นเกมยอดนิยมด้วยนะเพื่อน เขาก็อาจจะแบบปรับ แบบไม่รู้อ่ะอาจจะแบบเปอร์เซ็นต์การแตกเยอะกว่าทุกเกมนะ ก็มันก็แล้วตุแล้วอยู่แต่เวลา แป๊บนึงเพื่อนๆพูดใหม่ผมลนนะ มันก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time ด้วยเราต้องเข้าไปดูนะว่าเกมนั้นแตกจริงหรือเปล่าแตกเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เพื่อนๆในกลุ่มแตกกันอะไรบ้างนะ ก็ใครอยากเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเพื่อนและดอกนี้เหลือ30กว่าบาทอีกแล้ว เหลือ30กว่าบาทอีกแล้วนะเพื่อน มากดต่อนะ อย่าไปหวั่นนะเพื่อน32 บาทแล้วดอกนี้ <laughs> โอ้โหเหลือ30 บาทเพื่อนเอ้ยอะไรครับเนี่ย อุ้ยแต่มันเงียบนะเพื่อนอย่างว่าเลยนะเราเอาทุนมัน ก็คือแบบมันต้นเกมอ่ะเพื่อนเอาทุนมาน้อยด้วยอะไรด้วยมัน ถ้าเกิดเอาทุนมาสัก300-400เนี่ยมันยังขึ้นเป็น bet 3 bet 4ได้ไงอันนี้ผมเล่นที่ bet 2อ่อน bet ต่ำๆเลยนะดีแรกว่าจะเริ่ม bet 1แต่ ไม่เอาเดืออัดแม่งเลยนะ เพื่อนๆเหลือ10กว่าบาทเหลือ10 บาทเลยเฮ้ย ผมว่าต้องได้เติมใหม่ไหมนี่ ต้องได้เติมใหม่ไหม เอ้ยเหลือ4 บาท มา สาธุสาธุ โอ้โหเพื่อนๆนะ หมดต้องเติมใหม่ครับพี่น้องเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเติมแป๊บนึงเพื่อน ถ้าเกิดเราเติมอีกสัก20 บาทละกันเพื่อนนะก็รอสักแป๊บนึงนิดเดียวจริงๆนะเพื่อน ก็คือแบบ เรามันแบบว่าถอนอัตโนมัติ ฝากก็อัตโนมัตินะเพื่อนรอแป๊บเดียวไม่เกิน5 นาทีนะ แม่งมาแน่ เดี๋ยวรอก่อนสักพักหนึ่งสักนาที2 นาทีนะเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมจะรีเกมใหม่นะ เดี๋ยวผมจะรีเกมใหม่นะเพื่อน เนี่ย ชื่อแล้วมันจะเข้าอย่างนี้ไหม มันจะมาหรือยังนี้ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งนะ มาเพื่อนมามันน่าจะเข้าไว้แหละนะเดี๋ยวผมขอรีหน้าเกมแป๊บนึง รีหน้าเกมถูกแล้วมา ก็เติมมา20 บาทแล้วมาขอปั่นต่ออันนี้ผมขอขึ้นไป bet 3ก่อนเลยแล้วกันนะเติมยอดที่2แล้วนะขอขึ้นไป bet 3แล้วกันเพื่อน โอเคนะต้องเข้าใจผมกันด้วยนะเพื่อน โอเคอายุเลยดิ มา ก็ มาเลยดีกว่าปั่นมือไปก่อนนะ ปั่นมือไปก่อนให้เรื่อยเพื่อน bet 3อัดไปเลยอย่าไปหวั่นเติมใหม่ได้ นะแล้วเหลือ8 บาทแล้วกูว่าได้เติมอีกรอบแน่เลยนะ กูว่าได้เติมอีกนี่ไงนึกว่าได้เติมอีกรอบนะเพื่อน ถ้าผมพูดคำหยาบเยอะไปก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ ก็ ไม่ตั้งใจจะพูดหรอกแต่อารมณ์มันพาไปนะเพื่อน ก็เพื่อนๆคนไหนที่ขอลด bet ไป 2แล้วกันเพื่อน bet 1เลยแล้วกันนะโอ้โหไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะเพื่อนอะไรวะเนี่ย โอ้แล้วเมาส์กดเลื่อนพัวซัวตัวเหลงไปเรื่องเวลานี่ไงมาแล้ว มันมาแล้วดอกนี้มาแล้วจ้าสวยๆงามไปเลยดอกนี้วายต่อมาดิ18 บาท ตีกลับคืนหรือเปล่าโอ้โหดอกนี้22 บาท ทุนกูมาแล้ว ทุนผมมา40 บาทแล้วเพื่อนๆ มาหน่อย ทุนมา40 บาทแล้วนะ อย่าไปหวั่น อย่าไปหวั่นนะ มาดอกนี้42 บาทครับเพื่อนๆ ก็ เพิ่ม bet เลย bet 3เหมือนเดิมขอสัก10หมุนนะเปิดเทอร์โบหน่อยเพื่อน ก็เพื่อนๆคนไหนที่อายุต่ำ18 ปีนะก็ควรได้รับคำแนะนำนะไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดนะโอเคแล้วเปล่านะ แล้วดอกนี้ไง6 บาทเข้ามาแล้ว9 บาทต่อสวยงามดอกนี้12 บาทแล้วเขียวมาอีก45 บาทเพื่อนเอ้ยมันเริ่มกำไรเลยจ้ะ มันเริ่มกำไรแล้วครับพี่ ได้ไหมกลุ่มวัฒนธรรมแม่งของจริงนะก็75 บาทดอกนี้ผมตามกลุ่มวัฒนธรรมมาด้วยแหละนะเพื่อน ก็กลุ่มวัฒนธรรมจะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมด้วยนะเพื่อนๆ เฮ้ยอยู่บน3ที่เดิมดีกว่าแล้วก็สัก3ที่หมุนไป สัก3ที่หมุนไปนะ3หมุนเช่นเคยแต่ปิดเทอร์โบเดินเพื่อนเอาแป๊บนึงขอขยับตัวแป๊บนึงนะ มา โอเคอายุเลยดิ ก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปผมแล้วถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ก็กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อดอกนี้288 บาท โอ้โห my god มายังไงครับพี่ มายังไงครับพี่น้อง และดอกนี้ได้เท่าไหร่300 บาทครับพี่โอ้โหเป็นไง เอาเรื่องอยู่นะ มันอาละวาดอยู่นะเพื่อน นะเพื่อน สวยงามแล้วดอกนี้มาอีกแล้ววายหนึ่งสวยงาม19 บาทโอ้โหแล้วดอกนี้ไอแดงลูกพ่อเข้ามาอีก18 บาทครับพี่ อ๋อเป็นไงอะ เป็นไงล่ะครับเพื่อนๆ โอ้โหสุดติ่งนะวันนี้ แม่งมาดีนะเพื่อนกำไรมา400กว่าบาท300 กว่าบาทแล้วนะ เอาทุนมา22 รอบก็เป็น40 บาทนะเติมไป2 รอบเอง ถอนอัตโนมัติ ฝากก็อัตโนมัตินะเพื่อนคือแบบไวทันใจนะเพื่อน ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้ากลุ่มวัฒนธรรมหรือสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อน ก็มีกดลิงก์เข้าไปใช่ไหมแล้วก็จะมีอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปของโบนัสไทม์นะแล้วก็จะมีลิงก์ใต้คลิปอีกคลิปอีกคลิปต่อไปนะเพื่อนก็กดเข้าไปแล้วก็ลองทักหาเขาดูนะ ก็ ใครสนใจก็ สามารถสอบถามได้นะเพื่อนก็กดไลค์ก็กด subscribe หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อไปเด้อเพื่อนโอเคนะเพื่อนอ๋อและดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่ ดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่นะ151 บาท และกำไรมาแป๊บเดียว bet 3 500 กว่าบาทแล้วกำไรมาแป๊บเดียวเองเพื่อนๆมาเดี๋ยวต่อไปผมขึ้น bet แล้วก็จะเปิดเทอร์โบนะ เดี๋ยวจะเปิดเทอร์โบสัก50หมุนนะเพื่อนนะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรืออยากดูเกมอะไรนะ bet เท่าไหร่ทุนเท่าไหร่ก็ลองขอนเข้ามานะเพื่อน วันนี้ก็ ไม่มีอะไรพูดเยอะผมก็ยังเจ็บคออีกเช่นเคยนะแบบเสลดเยอะนะเพื่อนมาเปิดเทอร์โบแล้วขึ้นเป็น bet 4ไม่เอาไม่สุด bet 7ดีกว่านะ bet 7สัก50หมุนไปเพื่อนเปิดเทอร์โบไปเลยนะพี่น้องมาดิมาหน่อยสวยงามมาแล้ววายดอกนี้ ต่อเชื่อม7 บาทเฮ้ยหลังๆมันก็มาดีอยู่นะเพื่อน หลังๆมันก็มาดีอยู่นะ มันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะเพื่อน และดอกนี้ไงวายหนึ่งตัวโอ้โห180 กว่าบาท เฟี้ยวเลยเพื่อนนะโอ้โหดอกนี้เป็นไง213 บาทแล้วครับพี่แป๊บเดียวมา600 กว่าบาทแล้วเราก็ค่อยไต่ bet ขึ้นไปนะแต่เมื่อกี้ผมข้าม bet กระโดด bet โอ้ยและดอกนี้ฟรีเข้าอีกโอ้ย เพื่อน ฟรีเข้าครับพี่น้อง โอ้โหเป็นไง โอ้ ก็ เราต้องดูเวลา bonus time ด้วยเพื่อนนะ สุดเต่งนะเพื่อน โอ้โห มาแล้วดอกนี้วายสองตัวโอ้โหข้างในก็แจก ข้างนอกก็แตก โอ้โหวันนี้มันเป็นวันอะไรครับเนี่ยบ้าระห่ำไปหมดแล้วเนี่ย เหมือนบ้าระห่ำดอกนี้100กว่าบาทโอ้โหแป๊บเดียว เบ็ดเจ็ดเข้าฟรี แป๊บเดียวขึ้นมา700แล้วเพื่อนนะ สุดยอดแล้วเหลือแค่หมุนอย่างเงียบอย่าหมุนฟรีทิ้งดิ อย่าหมุนทิ้งดิสวยงามที่18แล้วดอกนี้วายติดอีก42 บาทแล้ววาย2ตัวมาแล้วจ้ะ140 บาท โอ้โห ต้องตบมือให้เขาจริงๆเลยดอกนี้ คือแบบมันคอมโบโหดมาก246 บาทโอ้โหแม่ง คือแบบ ข้างในก็แจกข้างนอกก็แจกถึงว่าทำไมเพื่อนๆเขาแตกกันนะในกลุ่มวัฒนธรรมอ่ะเพื่อน และดอกนี้ไงดอกสุดท้ายบึ้มเข้ามาสวยงามและดอกนี้วายติดอีกสวยงามมาแล้ว ไม่มีตัวต่อครับพี่ และดอกนี้เงินรางวัลรวมได้เท่าไหร่418 บาทนะจ๊ะ และกำไรขึ้นมาเป็น 1,000 แล้ว แป๊บเดียวเองเพื่อนๆแล้ววาย2ตัว170อีกเช่นเคยโอ้โห คือแตกดีไม่ไหวเลย175 บาทนะดอกนี้ โอ้โหสุดยอดไปเลยนะเพื่อนและดอกนี้มาโอ้โห16 บาทแล้วดอกนี้ยังไงสวยงามแล้ววายต่อยโอ้โห224 บาทนี่ bet 7นะนี่ เพื่อนๆนี่ bet 7นะ เป็นไงเพื่อนได้เรื่องไหม ได้เรื่องไหมได้เรื่องอยู่แล้วดอกนี้249 บาทนะ โอ้โห ก็ใครที่อยากรู้ เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยกลุ่มโบนัสของเรานะ และดอกนี้มันแตกอีกแล้วครับพี่น้อง301 บาทโอ้โหวันนี้เป็นวันอะไรครับ มันแตกดีเกินปุยมุ้ย มันจะเกินปุยมุ้ยผมขอขึ้น bet หน่อยแล้วกันนะถ้ามันแตกดีอย่างนี้ถ้ามันแตกดีอย่างนี้ผมขอขึ้น bet ไปเรื่อย140 บาทแล้วดอกนี้ยังไง7 บาทต่อสวยงาม โอ้โหเพื่อน254 บาทนะจ๊ะโอ้โหขอขึ้น bet ยี่เลยไหม bet ยี่ไปเลยกระโดด bet ยี่ไปเลยขอสัก10หมุนไป สุดยอดไปเลยเพื่อนนะดอกนี้และมาไหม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 ฮือเอ้ย โอ้ยสวยงามยังมาดอกสุดท้ายนะเพื่อน ใจอุ้ย300 บาท400อ๋อแล้วมา30 บาทเพื่อน ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ สุดยอดไหมเพื่อน โอ้โห746 บาท คูเบ็ดยี่กูอ่ะขอสัก10หมุน อ่ะขอ10หมุนเอ้ย เดี๋ยว ขอสัก10หมุนได้ไหมเพื่อนขอย้ำหน่อยนะ ขอย้ำหน่อยได้ไหม ได้ไหมจ๊ะ มาดิน้องๆมาแล้วมันมาแล้ว มันมาอีกแล้วโอ้โหแล้วดอกนี้200 400โอ้ เพื่อนๆถ้าผมพูดคำหยาบเยอะไปหรือพูดอะไรผิดพลาดมาทุกประการใดหรือพูดไม่เข้าหูใครก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ และดอกมี556 บาทเพื่อนเอ้ยเป็นไง สุดยอดไปเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ล่องโต๊ะ CH ด้วยละกันนะ ถ้าเกิดใครได้เข้ามาเรียนอยู่ข้างในเนี่ย ก็จะรู้คำนี้นะว่าคำว่าล่องโต๊ะนะโอ้ยและดอกนี้ เพื่อนๆ400 บาทโอ้ย bet ยี่ก็ได้เหมือนกันนะโอ้โห 3,227 บาทนะวันนี้ เอาทุนมาแค่20 บาทแต่2รอบก็เป็น40 บาทนะเพื่อน อย่างนั้นผมก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้เลยละกันนะเพื่อนนะก็ ฝากกดไลค์กด subscribe อีกรอบนึงละกันนะถ้าเกิดชื่นชอบผมนะและถ้าเกิดใครอยากดูเกมอะไรก็ขอเข้ามาได้นะถ้าเกิดมันตรงกับเวลาบนทามก็จะเล่นให้นะเพื่อน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันก็สวัสดีทุกคนด้วยครับอย่าลืมกลุ่มบนทามล่ะลิงก์ใต้คอมเมนต์น่ะอย่าลืมนะเพื่อนๆก็จะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมด้วยนะแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การแตกด้วยนะ แล้วก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยชวนคุยกันในกลุ่มแล้วก็เวลาเขาแตกเกมอะไรกันเนี่ยเขาก็จะแคปมาให้เราดูนะเพื่อนว่าเกมไหนแตกเกมไหนมาดีนะเพื่อน วันนี้ก็ มาได้เท่านี้แหละเพื่อนก็ขอตัวไปก่อนละกันนะก็บ่อยๆนะล่องโต CH นั้นเพื่อน คำนี้นะถ้าใครเคยเข้าไปเรียนข้างในนะก็จะรู้ดีนะเพื่อนไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บ